สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาทำอะไรกันครับวันนี้
มาหาเห็ดกันครับ
ครับผมกิจกรรมวันนี้นะครับเราจะมาหาเห็ดนะครับวันนี้
ให้ดูดอนนั่นละ ท่านหืออยู่
เนาะ
มัน
จะเหยียบเข้าไปเบิดเลย เอาเก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เด้อ อะไรกันผู้หลายอีหลีพี่น้อง นี่อยู่ภูเขานะครับอันนี้เขาสามารถ อยู่ถึงภูเขาเนาะตอนนี้ หลายครับพี่น้องเอ้ย หลายครับพี่น้อง นี่อยู่ที่ภูเขา ประเทศเนี่ยประเทศลาวนะ นี่ก็ถ้ากันมาเก็บอยู่ประเทศลาวนะ ลาว ว่าพอดีบ้านเฮานี่อยู่ติดเขตประเทศลาวเนาะ
ชายแดนครับชายแดน
ใช่ไหม ไปเก็บไป ก่อนนะ ไปครับ นะครับนะ ทางบู หลายหลาย ปุ่นในป่าอีกโอ้หลาย ทางไหน ทางน้อยหลายกะ ทางไหนเขาก็บ่เก็บนะเขาถ่าผู้อื่นในถ่าผู้อื่นนั่นเดี๋ยวขอมา เขาต้องอนุรักษ์ตัวเก็บเห็ดเชิงอนุรักษ์ตัว มันให้มันขี่รถไถมาตามมาหลวดสามหัวมัน เทิงภูเขานะครับ ขึ้นไปเก็บเห็ดก็ต้องระวังครับเดี๋ยว พัดตกลงมานี่อันตรายครับ ตอนนี้ขึ้นมาได้เป็นเครื่องหยอดผู้นะครับประมาณ2 กิโลเลยมั้ง ฮ้อนอากาศฮ้อนครับ ฮ้อนเปล่าครับ เบิดไปมาหัน ถ้าเบิดแล้วเดี๋ยวสิ ว่าเอิญห่อมาหับได้จุดนี่ อ๋อนี่ครับ
เหมือนหินไปหมดเลย
เป็นก้อนหินเลยนะครับ ขึ้นหลายแถวพูดเหรอ งานเบิดเลยวะ พูดอ่ะ
โอ้มันเขาเหยียบถึงหมดแล้วเนี่ย
โอ้ชุดนี้ นี่ใหญ่ครับเลยนี่แมนเบิดเด้อนี่เห็นกลมๆนี่
คนหินเลยมั้ง
เห็นกลมๆนี่ว่าแมนก้อนหินนะครับนี่ เห็ดครับเด้อนี่ แมนเบิดเด้อ
โอ้ขาด
ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย โคตรโพมากเลย โคตรโพมากเลย โคตรโพโมแตงเลยเนี่ย เก็บครับเก็บครับ ฮะ ไปเก็บเก็บผู้ใดสิ <coughs> เก็บผ้าไปเก็บ <coughs> โอ้ยผักติ๋วเจ้าก็เห็ดไข่ขั้นข้อได้ปะอย่างนี้ตัว ยำผักติ๋วขั้นข้อได้ปะ แหม เดี๋ยวไปเอาถุงมาให้ ปลูกไปเนาะ ไข่พันธุ์มาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ก็ดีงามเลยเนาะ ผมเนี่ย
โอ้ที่เครื่องภูเขามันก็ห่อนเอา มันเลยเกิดหลายเนาะ ใช่หมดเลยใช่หมดเลย
คนไทยจากต่างแดนนะ
แดนลาว
แดนเมืองพลนะ
<coughs>
เมืองดาว
โอ้ขั้นข้อเลยวะ โอ้ โอ้ยผักติ๋วนั่นไหนคือขั้นข้อเถอะ แม่นบ่เนี่ย ตัวไข่ว่าผักติ๋วพะนาวาข่อยก็ยำซะใบมันน่ะ ขั้นข้อเลยบัดนี้ตั้งแต่ยำเท่านั้น
โอ้คนนั่งติ่งมันอยู่คุณ
แม่นเพีย ดอกกำลังงามเลยปะ ถ้าเห็นสาก็นี่
เอาเข้าเน็กไว้ด้วย แต่ไม่ตัวเก็บ
<laughs> ญาติกันสิ
<laughs>
ว่าข้างคนไทย ไปครับ นี่ก็หนึ่งชุดนิดหน่อยนี่อยู่นี่ <coughs> โอ้ ทั้งกินทั้งแจกทั้งเทถิ่มเนี่ย ไหลลงเนาะ ไหลลงมาจากเทิงภูเนาะ โอ้ ปื๊ด เนี่ย ได้ยกบ้างนะ ให้ตัว ปาด คนน่ะ ให้กินนะทุเรียน